สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่อง CC77 นะครับ ก็ได้เวลารถ Harley ผมนะครับ ยางก็อายุครบแล้ว ก็วันนี้จะมาเปลี่ยนยางใหม่นะครับ ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนที่ร้าน อ่า Proshop Racing นะครับ นะครับ ก็ตอนนี้รถเราเข้าไปแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเป็นร้านที่จะเปลี่ยนรถให้ผมวันนี้นะครับ นี่เลย ตอนนี้ก็เตรียมไปขึ้นแล้ว นะ นี่ก็ยางใหม่ นะครับ ที่จะเตรียมเปลี่ยนในวันนี้ อ่าก็ตอนนี้อยู่ขั้นตอนกำลัง จะถอดรถแล้ว ถอดยางถอดล้อ ก็เดี๋ยวมาสอบถามพี่เจ้าของร้านหน่อยครับ พี่ของร้านครับ อันนี้ร้านพี่ชื่อร้านอะไรนะ
สวัสดีครับอ่าร้านชื่อร้าน Proshop Racing ครับ อยู่รังสิตคลองหนึ่ง
รังสิตคลองหนึ่งก็ใกล้ๆนี่เองแถวแถวรังสิต
ใช่ครับอยู่อยู่ใกล้ๆ
ตรงหมู่บ้านทางเข้าหมู่บ้าน
อ่าตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าเสนาอเวนิวครับ หรือเรียกว่า เจ เอส พี ครับพี่
อ่าเสนาบดีเจพีนะครับ ก็อันนี้เป็นยางที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ วันนี้เลยสองเส้นนะฮะหน้ากับหลัง
ใช่ครับ
ก็เรื่องรายละเอียดยางเนี่ยครับ เดี๋ยวถามพี่พี่ชื่ออะไรนะ
อ่าผมชื่อนัทนะครับโปรช็อป
พี่นัทนะครับ อีกทีนะช่วยช่วย
ชื่อนัท Proshop นะ
อ่าพี่นัท Proshop นะครับ
ใช
ก็
่
ช่วยแนะนำรายละเอียดของยางดีกว่าว่าเราจะดูยางไงเปลี่ยนแล้ว อันไหนดีไม่ดีหรือข้อดีข้อเสียอะไรเนี้ยลองบอกมาได้เลยครับ
อ่ะได้เลยครับเบื้องต้นนะครับ
อ่า
รุ่นยางตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่นว่า Commander
Commander
Commander สองนะครับ ตัวนี้ขนาดหน้ายาง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ แก้มยาง หน้ายางคือด้านนี้ครับ ตรงกลาง
อ่าฮะ
นะครับ แก้มยางก็จะเป็นด้านข้าง
ด้านข้าง
นะครับ ส่วนเลขหลังเนี่ยครับ สิบแปด ก็คือรอบวงขอบ สิบแปด นะครับ แล้วก็ ต่อมาที่ต้องต้องมาดูนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของปียางนะครับ ปียางก็ต้องอ่าต้องดูที่แก้มยางครับ แก้มยางนี่ขออนุญาตครับ มันจะมีเลขทั้งหมดสี่ตัวครับ สองเลขหน้า เรียกว่าสัปดาห์ครับ สัปดาห์ที่สิบสอง เลขหลังก็จะเป็นปียางครับ ปียี่สิบห้า
อืม
ใช่ใช่ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตผลิตตัว ตัวนี้จะผลิตที่ขออนุญาตนะครับ อีกรอบหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น Made in Thailand ครับ มันจะมีในเรื่องของน้ำหนักด้วยครับ max load นะครับอยู่ที่ สี่ร้อย กิโลกรัม แล้วก็ตัวนี้ลมยางครับความดัน สี่สิบสอง พี เอส ไอ
อ๋อ สี่สิบสอง
อ่าใช่
เท่ากับว่า ยางยางเส้นนี้ต้องเติมแรงดันอยู่ที่ สี่สิบสองพี
สี่สิบสอง
เอส ไออ๋อเขามีบอกกำหนดไว้แล้ว
ถูกต้องครับใช่
เราแค่ไปดูแก้มยางแค่นั้นเอง
ใช่ใช่อันนี้คือกำหนดของเรื่องยางแล้วในเรื่องของสัมภาระ ถ้าสมมุติเรามีสัมภาระเยอะเราก็สามารถเติมได้มากกว่านี้ก็ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ ประมาณนี้ครับคร่าวๆใช่ครับ
อ๋อ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเป็นรายละเอียดการดูยางคร่าวๆนะครับ ก็ ตอนนี้ครับทางร้านจะมีโปรครับ จุกลมนะครับ อืม เราก็จะได้เปลี่ยนจุกลมเป็นใหม่เลยครับ เป็นแบบหันออกข้างนะฮะ จะได้เติมลมยางได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะเลือกสีก่อนนะว่าเลือกสีอะไรดี ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนถอดล้อนะครับ
ยางนี่
อ๋อ
ใช่ครับให้ยางมันหลุดออกจากขอบ
ต่อ ต่อไปเป็นการปลดขอบยางนะครับนี่ก็มีเครื่องนะครับ
ใช่
มีเครื่องถอด นะฮะ ใส่เครื่องนี้เลย อ่าเรียบร้อยนะครับ ถอดมาเรียบร้อยแล้ว นะ ก็ตอนนี้ก็เป็นการ ถอดล้อหน้าครับตอนนี้ ก็ยางเส้นนี้อยู่กับผมมาก็ประมาณสัก สี่ถึงห้า ปีนะครับ เส้นนี้ ได้เวลาจากกันแล้ว <laughs> จากกันแล้ว พาพาเดินทางมาก็ สี่ห้า ปีแล้ว ต่อไปเราก็ต้องเปลี่ยนยางเส้นใหม่นะครับ ก็ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ได้อะไรนะฮะ
เปลี่ยนชุบลมพี่เป็นใช่เป็นข้องอเก้าสิบองศาครับ
จุกลมใหม่ นี่จุกลมใหม่ข้องอเก้าสิบองศานะครับ
ใช่เวลาเติมจะง่ายครับ
นี่นะตอนนี้คือปัญหาของรถใหญ่นะครับ หรือรถบิ๊กไบค์เนี่ย จุดของเดิมมันจะตรงๆนะฮะ ตรงๆ คราวนี้พอเราไปปั๊มเนี่ย
อืม
ไอ้ที่เติมจุกลมอ่ะ มันเติมยาก
ใช่ของเราจะเป็นแบบนี้ครับ
นี่ อันนี้เป็นแบบ
ตรงๆใช่
ของเดิมเป็นตรงๆ
แบบนี้อายุการใช้งานก็จะอยู่ได้ไม่ค่อยนาน ใช่ครับ
อ๋อ
ตรงนี้เป็นยาง
ครับ ก็ตอนนี้เป็นแบบ
ซี เอ็น ซี ครับเป็น
ซี เอ็น ซี แล้วก็เป็นแบบเอียง เอียงเอียงออกมาเนาะ
ใช่ครับ
จะเติมลมได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ ต้องใส่ได้ตอนถอดเปลี่ยนครับ
อย่างตัวนี้เขาจะไม่มี mark มาจากโรงงานเนาะพี่ เดี๋ยวผมจะถ่วงล้อให้อีกรอบนึง
อ๋อ
ใช่ครับให้สร้าง balance ก็ตาม rotation เลยพี่
ครับ ต้องถ่วง ถ่วงล้อใหม่อีกรอบนะครับ
ผมเติมมาให้ก่อนสักสามสิบแปดเนาะพี่
ครับผมได้เลยครับ
เดี๋ยวถ้าพี่ลองไปใช้ดูก่อนว่า ตัวมันแข็งไปหรือว่านิ่มไปพี่ลองเพิ่มลดได้ครับ
อ่าเสร็จแล้วครับล้อหลัง
เดี๋ยวเหลือถ่วงล้อพี่
อ๋อต้องถ่วงล้อด้วยลืมไปเลยครับ
ก่อนถ่วงต้องทำความสะอาดก่อน เพราะมันจะมีพวกฝุ่นอะไรพวกนี้พี่เดี๋ยวเราจะแปะตะกั่วถ่วงไม่อยู่
อ๋อ ก็อีกทีนะครับก่อนถ่วงล้อก็ต้องทำความสะอาดล้อก่อนนะครับ อย่างนี้เลย แล้วเราก็จะแปะตะกั่วใหม่ แปะตะกั่วถ่วงล้อใหม่ อ่ะตอนนี้ผลลัพธ์ก็ออกมาก็ balance ทั้งสองฝั่งเลยครับเพราะว่าไม่มีข้างไหนหนักกว่ากันแล้วตอนนี้ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้คือศูนย์กับศูนย์แปลว่า
ใช่ครับใช่ ใช่ครับพี่
สมดุลแล้วอ่า
สมดุลแล้วพี่
สมดุลแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็หลังจากเปลี่ยนยางเสร็จนะครับก็เป็นขั้นตอน ประกอบคืนละสำหรับล้อหลังครับ ก็ได้เวลาล้อหน้าต่อนะครับ ต่อไปแล้ว อ่าล้อหน้าก็เป็นจุกแบบนี้เหมือนกันนะครับเปลี่ยนใหม่ นะ นี่เป็นเป็นเอียงหลบแบบแต่งสีสีไทเท
สีสีเทาสี
สีไทเทสีเทา
ใช่ครับพี่
ก็ตอนนี้ได้เวลาของการถ่วงศูนย์ล้อหน้านะครับ เหมือนเดิมนะครับต้องให้ฝั่งซ้ายและขวาเหลือศูนย์ทั้งคู่ ตอนนี้มันไม่ balance นะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวต้องติดตะกั่วเพิ่ม ก็นี่คือตะกั่วที่จะติดนะครับติดที่ล้อ ก็ตอนนี้ก็ ใกล้ใกล้ balance แล้วนะครับอีกนิดเดียว โอ้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ balance แล้วครับ ก็ ศูนย์ศูนย์ทั้งคู่ เท่ากับว่าศูนย์ถ่วงออกมา balance แล้วนะตอนนี้ เรียบร้อยครับ ก็ติดตั้งแล้วครับ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว ประกอบล้อหน้าเข้าไปก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ อ่าดูยางใหม่ของเรานะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาสรุปค่าใช้จ่ายกันนะครับ ว่าเปลี่ยนยาง ใหม่สองเส้นหน้าหลังจะราคาเท่าไหร่นะครับ ก็สรุปราคาค่าใช้จ่ายในวันนี้นะครับ ก็ ยางหน้ายางหลังนะครับ บวกกันก็ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นี่บวกค่าเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็มีจุ๊บสแตนเลสอีก สามร้อย บาทนะครับ ก็ทั้งหมดก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ในวันนี้
เนื้อให้
อ่าก็ มีของแถมให้นะครับ จากทางร้านก็จะมี อ่าที่เปิดขวดนะครับ เป็นพวงกุญแจ สติกเกอร์ แล้วก็ เสื้อยืดหนึ่งตัวนะครับ อ่า ก็ว่างๆก็มาใช้บริการที่นี่ได้ครับ อะไรนะครับ เปลี่ยนทุกรุ่นเลยใช่ไหม
รับเปลี่ยนทุกรุ่นค่ะตั้งแต่สกูตเตอร์ big scooter ค่ะแล้วก็บิ๊กไบค์ค่ะ Harley ก็รับนะคะ
โอ้โห ก็คือทุกรุ่นดีกว่าครับนะ มาได้หมดเลยนะครับ อ่า ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเรียบร้อยนะครับ กลับบ้าน
เรียบร้อยอย่าลืมปรับ feeling เรื่องยางด้วยนะ
ได้ครับ
ยางใหม่อาจจะต้องปรับตัวนิดนึง
อ่า ได้ได้ ไปกลับบ้านกันครับ เรียบร้อย